เจไวต้าโชว์สุดพิเศษครับ ที่อยากจะให้ทุกคนครับได้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ขอบคุณด้วยนะนักแสดงน้องๆมาสคอตทุกคนครับปรบมือดังๆหน่อยเร็ว เย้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  โอ้ กระโดดดึงๆเลย น้องน้องตัวสีแดงนี่แบบ astaxanthin ฮะ เฮ้ยดูน้องน้องน้องขาวน้องขาว fish collagen โอ้โห สุดยอดฮะ มีใช้
ครับ
โอเค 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 มีมีมีใช้มี
ขอบคุณฮะ
Chinese fan มาด้วยใช่ไหม Chinese fan make some noise Chinese fan make some noise
你好
เอิร์ทมิกช่วยผู้ช่วย เฮ้ย ช่วยเนาะโอเค你们很可爱นะ เชีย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 เอาแหละเอิร์ทมิกฮะทักทายแฟนๆคุณนิดนึงดีกว่าเชิญครับผม
ครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่มาวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
เย้
มา enjoy กันนะครับ
เย้ น้องมิกล่ะฮะ น้องมิก
ครับผม Hello international fan thank you for coming today.
สุดยอดมากๆ นี่ฮะ น้องเอิร์ธน้องมิกวันนี้เราจะมาพูดคุยเจาะลึกกันเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเกี่ยวเรื่องของวิตามินด้วย
ครับ ครับ
ของเรามันใช้เวลาทั้งวัน การที่แบบ
อืม
เราเวลากินข้าวอย่างเงี้ยเราก็จะเลือกที่มันเร็วแล้วก็สะดวก
อืม
ใช่สะดวก
ใช่
อืม
แล้วก็พกพาง่าย
ใช่ครับ
อันนี้จริง เนี่ยต้องต้องพูดไปถึงย้อนกลับไปสมัยเราเรียนกันเอิร์ทมิกถูกไหมตื่นเช้ามาเจ็ดแปดโมงอ่ะแม่ก็เร่งแล้ว
อ่าครับผม
ใช่
ต้องรีบขึ้นรถแล้วก็ต้องรีบไปเรียนให้ให้ทันเวลา
ใช
เออ
ซึ่ง่การกินข้าวเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวช่วยพิเศษพิเศษที่แบบว่าทำให้เราทำให้
ยาก ถูกต้อง
ใช่
ร่างกายเราแข็งแรงมากขึ้น
แล้วเหมือนที่พี่โป้
ใช่
ใช่
บอกเมื่อกี้ว่าเวลาเราไปต่างประเทศเราไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
พวกผมแบบเวลาแบบไปถ่ายละครหรือว่า
อืม
ว่าจะไปแฟนมีตก็ตามเนี้ยการที่เราจะมา collect วิตามินแต่ละตัวก็คือต้องแกะมาจากแต่ละกระปุกแต่ละแบรนด์แต่ว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยกว่าจะได้แบบวิตามินรวมที่มันครบจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม ใช่ ใช่ ถูกต้อง
ตามนะพยายามให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอ
อืม
แล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไม่สามารถทำได้
อืม อืม
ผมเชื่อว่าทุกคนไม่สามารถทำได้แน่นอน นอกจากที่คนที่ maintain แบบเก่งมากจริง ๆ ถึงจะทำได้แต่ผมเนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถทำได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมต้องทำคือต้องกินวิตามินเพื่อช่วยร่างกายให้แข็งแรง
อืม
อย่างเช่นผมเป็นภูมิแพ้ แต่ก็เลี้ยงแมวมาหกตัวที่บ้าน
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า maintain ตัวเองได้ เราต้องกินวิตามินเพิ่มเติม
อืมอืม
ให้มันแบบแข็งร่างกายมันแข็งแรงมากขึ้น
ครับครับ
ใช่ครับ
ครับ น้องมิกล่ะฮะ ดูแลตัวเองไงปกติฮะ
จริงๆผมผมก็เอามีออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะแบบ กินให้มันพอแต่จริงๆแล้วว่าด้วยอาชีพของเราหรือด้วยอะไรหลายๆอย่างผมว่าไม่ใช่แค่อาชีพผมหรอกทุกทุกคนเลยที่อยู่ใน
อืม
ครับ
ที่เนี้ยการที่เราจะกินอาหารอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะให้มันครบตามโภชนาการตามที่แบบว่าการที่เรามีอาหารเสริมหรือวิตามินอะไรเงี้ยมันจะทำให้แบบเป็นเหมือนการ
อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
prevention ด้วยไหมครับเป็น
อืมเสียงปรบมือหน่อยแล้ว
ครับ
ทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนนะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตเรียนเชิญผู้บริหารจากวัตสันนะครับ เดี๋ยวเราที่คุณหมอนะ แจ้งไปแล้วเรียบร้อยว่าเราสามารถทานวิตามินได้ตั้งแต่ อายุเข้าสู่ช่วงวัยรุ่นก็ได้เนาะบางคนบอกสักยี่ห้าขึ้นค่อยกินก็ได้
โอเค <laughs> ไม่ต้องพูดแล้ว
ช่วยกันลองนะครับช่วยกันลอง
ครับผม
แต่คนหนึ่งอยากให้เธอได้ฟัง
สุดยอด
ขอบคุณพี่จีด้วยนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณน้องเอิร์ธน้องมิก
แล้วก็ขอบคุณเดเวต้าด้วยใช่
เย
ครับผม ขอบคุณวสันต์ด้วยนะครับ
ขอบคุณวสันต์ด้วย
้ สุดยอดมากเลยนะฮะ เรื่องร้องเพลงนี้น้องเอิร์ธไม่แพ้ใครทำไมเรื่องหัวใจแพ้น้องมิกอะคุณร้องคุณร้องดีนะ
ขอบคุณครับ
เออ เสียงดีมาก
ดิ เออขอบคุณครับ
เล่นซีรีส์ก็ดี มาพูดถึงเรื่องซีรีส์ไหม
อ๋ออ๋อครับ
ครับผม ครับยังไงครับ
อ่า ใครใครดีใครดี ใครพูดดี
อ่ะ mixxiw mixxiw
อ่าอ่ามิกมิกมิกอืม
ครับผมก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่อง Ossan's Love Thailand นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่รีเมคมาจากญี่ปุ่นนะครับ
อืมอืม
ก็ใกล้มากเพราะว่าจะเปิดกล้องแล้วนะครับ
ครับ
ไม่ไม่ต้องรอกันนานแล้วนะ จะเปิดแล้วจ้า เดี๋ยวได้ดูแน่นอนฮะเดี๋ยวได้